สวัสดีค่ะแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดก็มีเรื่องจะมาเล่านะคะ สรุปของวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ตรงกับวันอังคารนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ แดดไม่ร้อนนะคะ แอดไม่ได้หายไปไหนนะคะ แอดยุ่งๆช่วงนี้นะคะ แอดก็ยังคิดถึงแฟนคลับและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของแอดนะคะ ขอให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ของแอดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้มีเงินมีทอง ก่ายกองไหลมาเทมาเหมือนน้ำไม่ขาดสายเลยนะคะ ขอให้แฟนคลับและ เอฟ ซี ของแอดทุกคนเลยนะคะ รวยๆนะคะ รวยทั้งสุขภาพ รวยทั้งเงินทอง รวยทั้งหน้าที่การงานนะคะ ขอให้ทุกอย่างนะคะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ ส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแอดก็จะสรุปให้แล้วก็จะทิ้งท้ายไว้ให้กับแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องของแอดด้วยนะคะ แล้วก็ดูให้จบคลิปนะคะ ยังไงก็แอดมีแนวทางให้นะคะ ใครชอบก็ตาม ใครไม่ชอบก็ผ่านได้เลยนะคะ แอดก็เป็นแค่แนวทางนะคะ แอดก็อยากมาแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ไม่ใช่เรื่องงมงายนะคะ ก็โปรดใจโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ มันก็ไม่เยอะนะคะสำหรับวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็เข้าเต็มๆเลยนะคะ ห้าหนึ่ง นะคะสำหรับวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นะคะ แอดก็จะสรุปให้ แล้วส่วนวันที่หนึ่ง ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวแอดก็จะมาลงให้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็แอดเชื่อว่านะคะ ตัวเลขที่แอดให้ไปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ จะมีโชคมีลาภกันนะคะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ ส่วนใครที่ผิดหวังงวดที่แล้วนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ เดี๋ยวงวดนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้ เดี๋ยวเรามาตามกันต่อเลยนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องเสียใจนะคะ แอดจะให้โชคกับแฟนคลับหรือ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ จริงๆแล้วนะคะ ก็มีไม่เยอะนะคะ มีตัวเลขไม่เยอะนะคะ เป็นแนวทางให้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็อยากจะขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ เพราะว่าแอดก็ลงรายละเอียดให้แล้วเนาะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ ขอให้รวยๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ